โอ้โหดูของเขาที่ เนี่ยเมื่อก่อนผมก็ทำอย่างนี้แหละ
เขียวขจีเลยเนาะ
ฉีดยาไม่ไหวเลย
อันนี้ลุงได้ฉีดอะไรมั่ง
กิ่งทองกับทานสปีด
ฉีดยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอน
ไม่ได้ใช้ใช้แต่ใช้แต่เล็ก
ยังไม่ได้ใช้เลย ใช้แต่เล็ดลง
ที่ที่ว่าตอนที่มันเป็นเพี้ยไฟทีแรกก่อนใส่ปุ๋ยอะ
อ่า
แค่นั้นนะ
รอบเดียว
รอบเดียวเอ้ยสองรอบเนี่ยโดนฉีดไม่หาย
ฉีดกิ่งทองสองรอบ
สองรอบ
ค่ะ
รอบนี้รอบที่สามแล้วฉีดไปได้แค่ห้าไร่เอง ไม่ไหวร้อน
<laughs> ร้อน
ลืมไปว่ามันต้องออกแต่เช้าไง
ใช่ค่ะ อันนั้นเขาก็
นั่นน่ะเขาก็เคมีหมด
หวานละ
นั่นน่ะ
รอบสองแล้ว
รอบสองแล้วน่ะ
อันนี้หวานรอบสองไปกี่วันแล้วคะลุงใกล้ใกล้แปลงนาลุงเนี่ย
สองวันมั้ง
หวานรอบสองได้สองวันแล้วแต่ลุงหวานรอบเดียวอยู่เลย
รอบเดียว มันเมื่อกี้ผมขี่รถมาผมหันหลังกลับไปมองนะ
ค่ะ
เออมันก็เขียวเนี่ย
อืม
แบบมันไม่เขียวแบบเคมีนะ
เขียวธรรมชาติ
มันเขียวเป็นธรรมชาติไง เขียวเรื่อยๆ
หลาย ลุงคะหลายคนตกใจ ตกใจเนาะ ก็คือของเรามันไม่เขียวที่ใช้อย่างที่บอกลงไปทีแรกเนาะมันไม่เขียวเหมือนเคมี
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะถามผมเมื่อบอก
มันจะเขียวอ่อนๆ
มึงใช้ปุ๋ยอะไรวะไม่เห็นจะโตเลยข้าว
<laughs> เรามาดูกันตอนไหนคะลุง
ตอนเกี่ยวฮะ
ค่ะ
วัดกันตอนเกี่ยวแล้วกัน
ไปกันตอนเกี่ยวเนาะ
เออ อันนี้พันธุ์เดียวกันเนี่ย
พันเดียวกัน
แปดห้า
ห่างกันกี่วันจ๊ะลุง
ฮะ
ห่างกันกี่วันคะ
น่าจะห่างกันร่วมสิบวันนะเนี่ย
สิบวัน
อ่า
เคมีสิบสิบวัน หว่านก่อน
เขาหว่านก่อนผมไง ประมาณรวบอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะ
อาทิตย์หนึ่ง
อืม
เนาะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะลุงนะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ